สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะชวนมาทำเมนูเค้กกะทิใบเตย เนื้อเค้กนุ่มๆ ซอสใบเตยหอมๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ เราก็มาทำตัวซอสใบเตยกันก่อนเลยค่ะ ใช้แป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพด 15 กรัม เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา น้ำตาลทราย 40 กรัม แล้วก็น้ำใบเตยคั้นแบบเข้มข้นจำนวน 125 ml ค่ะก็คนให้ตัวแป้งละลายดี เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวหัวกะทิลงไปค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้เป็นหัวกะทิแท้ตราอร่อยดีอีกเช่นเคยนะคะ ตัวกล่องเขาก็จะมีฝาเกลียวเปิดปิดแบบนี้ทำให้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานค่ะ นี่นะคะ ตัวหัวกะทิเขาก็จะมีความขาวข้นหอมมันแบบกะทิแท้ 100% เลยค่ะ ไม่ว่าจะเอามาทำเมนูคาว เมนูหวาน เมนูไหนก็อร่อยแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่ใช้ไม่หมดก็สามารถปิดฝาเก็บแช่ตู้เย็นได้นานถึง 7 วันเลยนะคะ เราก็ตวงมาใช้ทั้งหมด 125 ml คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ เราจะกวนซอสด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนตัวซอสของเรามีความข้นขึ้นค่ะ พอตัวซอสของเราเดือดสัก 3 นาทีนะคะ ก็ปิดแก๊สแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปตีเนื้อเค้กกันต่อเลยนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นสปันเค้กรสกะทิค่ะ ก็ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 จำนวน 2 ฟอง ตามด้วยน้ำตาลทราย 50 กรัม เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็กะทิตราอร่อยดีอีกเช่นเคยนะคะจำนวน 25 ml ค่ะจากนี้ก็ร่อนแป้งเค้ก 50 กรัม แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชาตามลงไปค่ะ โดยเราจะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันคร่าวๆก่อนนะคะ เวลานำไปเข้าเครื่องตีแล้วตัวแป้งจะได้ไม่ฟุ้งค่ะ จากนี้ก็เปิดเครื่องนะคะ ตีด้วยความเร็วต่ำสุดประมาณ 1 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาเราก็จะหยุดเครื่องแล้วก็ปาดขอบโถก้นโถสักหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะ เขาก็ยังคงมีเศษแป้งที่ติดอยู่ตามขอบโถก้นโถนะคะ ก็เกลี่ยให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวสารเสริม SP ลงไปค่ะจำนวน 8 กรัม ซึ่งสารเสริมตัวนี้เขาก็จะช่วยให้เค้กของเราตีขึ้นฟูได้ง่าย แล้วก็คงตัวอยู่นานนะคะ ก็ตีต่อด้วยความเร็วสูงสุดจนส่วนผสมของเราขึ้นฟูค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 นาทีนะคะ ได้แล้วก็ปาดขอบโถก้นโถ เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องใช้ความเร็วต่ำสุด ค่อยๆหยอดน้ำมันรำข้าวลงไปค่ะจำนวน 35 กรัม และเมื่อไม่เห็นริ้วน้ำมันแล้วเราก็จะปรับเป็นตีด้วยความเร็วสูงสุดเป็นเวลา 2 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาก็หยุดเครื่องปาดขอบโถก้นโถอีกสักรอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตีด้วยความเร็วต่ำสุดอีกสัก 1 นาทีเพื่อตัดฟองอากาศนะคะ ได้แล้วก็นำไปตักใส่พิมพ์ได้เลยค่ะสำหรับพิมพ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นพิมพ์เบอร์ 3219 แล้วก็กระดาษรองอบเบอร์ 3219 ค่ะ ก็ตักใส่ถ้วยละประมาณ 20 กรัมนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้แหลมวนๆเพื่อไล่ฟองอากาศใหญ่ๆออก นำเรียงใส่ถาดเคาะสัก 3 ครั้ง แล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ โดยเราจะอบที่ไฟ 165 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15-20 นาที ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ และก่อนอบขนมทุกครั้งก็อย่าลืมวอร์มเตาด้วยค่ะเมื่อขนมสุกแล้วก็นำออกจากพิมพ์แล้วก็แกะถ้วยกระดาษรองอบออกนะคะ จากนี้ก็วางพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ เมื่อขนมเย็นสนิทดีแล้วก็นำมาเตรียมใส่ถ้วยไว้ค่ะ ถ้วยที่ใช้วันนี้ก็เป็นถ้วยใสไซส์ 3 ออนซ์นะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำตัววิปครีมกะทิกันค่ะ ก็ใช้เป็นวิปปิ้งครีมชนิดผงรสหวานนะคะจำนวน 100 กรัม ตามด้วยหัวกะทิตราอร่อยดี 100 ml ก็นำไปแช่ตู้เย็นให้เย็นจัดๆก่อนนำมาใช้นะคะ น้ำแช่เย็นจัดจำนวน 100 ml เกลือป่นเศษ1/8 ช้อนชา ก็ใช้หัวตะกร้อคนๆให้ส่วนผสมเข้ากันก่อน ได้แล้วก็เปิดเครื่องตีใช้ความเร็วระดับปานกลางประมาณ 3 นาทีหรือจนกว่าวิปของเราจะขึ้นฟูค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปบีบตกแต่งขนมได้เลยค่ะ ก็บีบวิปครีมให้อยู่ตรงวงรอบด้านนอกแบบนี้นะคะ ส่วนพื้นที่ตรงกลางเราจะเหลือไว้หยอดซอสกะทิใบเตยกันค่ะ เมื่อซอสของเราเย็นตัวลงแล้วเขาก็จะมีลักษณะที่ข้นขึ้นแบบนี้นะคะ ก็นำไปหยอดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยใบเตยแฉกสักเล็กน้อย แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ